สวัสดีครับ วันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ วันนี้พามาชม Toyota อ่า ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ วันนี้เปลี่ยนแม็กจัดทรงลงล้อครับ ส่วนจะเป็นล้อยางลายไหนแล้วก็เป็นโช้คตัวไหนตามผมมาดูเลยครับ เริ่มจากถอดโช้คคู่หน้านะฮะหนึ่งคู่ด้านหน้านะฮะ ตัวนี้ใช้โช้คของใหม่นะฮะแล้วก็สปริงเดิมครับ โหลดด้านหน้าหนึ่งนิ้วครับ ตอนนี้ช่างกำลังเอาสปริงออกเอาโช้คออกนะครับ เดี๋ยวจะทำการใส่นี่ไงโช้ค Profender นะฮะเนี่ยด้านหน้าเป็น Profender นะฮะ monotube นะครับนี่อ่าเป็นไงครับ ตัวนี้สามารถปรับโหลด standard แล้วก็ยกได้นะครับ ตัวนี้นี่ติดตั้งเรียบร้อยเป็นไงครับนะเดี๋ยวเรามาดูคู่หลังบ้างสิตัวนี้ก็เป็น monotube นะครับอ่าด้านหลังครับโหลดสองนิ้วนะฮะนี่ส่วนสปริงนะฮะเราก็จะมีเพิ่มสปริงนะครับอ่าโหลดสองนิ้วของ Profender ด้วยครับนะต้องย้ำว่าสี่ต้นโช้คของ Profender แล้วก็บวกสปริงด้วย ตอนนี้ที่เห็นอยู่อ่ามันอ้านิดนึงเพราะว่าเรายังไม่ใส่โช้คนะฮะเดี๋ยวเราใส่โช้คแล้วก็จะประมาณนี้ครับ นี่เห็นไหมอ่าเราใส่โช้คแล้วก็จะประมาณนี้อ่าช่างของเรากำลังติดตั้งโช้คคู่หลังนะฮะคู่หลังต้องติดตั้งอ่ายากนิดนึงเพราะว่าต้องมี A-arm ต้องต้องเอาตัวนี้ A-arm ออกนิดนึงมันจะติดนะครับ ต้องคลายก่อนนิดนึงนะฮะนี่ช่างกำลังทำอยู่นะฮะสุดยอดมากเลยช่างของเราสารพัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นจัดทรงย้ายแหนบครับเปลี่ยนโช้คได้หมดลูกหมากนกฮะนี่เสร็จที่เรียบร้อยครับด้านหน้า นี่ด้านหลังเราก็ใส่ล้อแถมแถมแถมเป็นไงล้อสวยไหมส่วนจะเป็นล้อแล้วไหนเดี๋ยวเราไปดูตอนท้ายคลิปนะเออเป็นไงสวยๆแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ใส่ล้อใส่ยางเรียบร้อยก็พาลูกค้าไป test เลยไปไปทุกคนไปเลยแทมแทมแทม
สวัสดีครับร้านก้องล้อซิ่งครับวันนี้พาลูกค้ามา test นะฮะที่สะพานใหม่นะฮะเพราะว่าชอบสะพานใหม่เพราะว่ามันจะมีลูกระนาดนะครับแบบพื้นที่ต่างระดับระหว่างคอนกรีตนะครับระหว่างรอยต่อคอสะพานมันจะเป็นคลื่นอยู่เวลาเราวิ่งมันจะดังตึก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 อยู่ถ้าเป็นขอบยี่สิบมันจะไม่ใช่อย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวพี่พักลองสักสองสามลูกระนาดก่อนเดี๋ยวค่อยถามความรู้สึกบรรยากาศจริงๆพาคุณพี่เขานะนี่นะครับสวัสดีนะ <laughs> ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะเกี่ยวกับการ test แล้วลูกค้าอย่างนี้ปกติไม่ค่อยมีเวลานะส่งงานหน้าร้านจบเลย <laughs> ยิ่งก่อนสงกรานต์ปีใหม่ไงก็โทรถามลูกค้าเอาพี่ว่าโอเคไหมอ่าปล่อยสบายสบายเลยพี่ไม่ต้องแตะเบรกอืมแต่ว่าระวังโค้งนิดนึงครับปล่อยๆเลยอ่าอ่าไงไม่โยนอ่าแต่ก็ไม่แนะนำให้โดดนะพี่นะแต่ว่าเราก็แตะบ้างนิดนึงแต่ว่าที่ที่บอกว่าไม่ต้องแตะเบรกคือหมายถึงว่าให้รู้ feeling ว่าความเร็วประมาณหกสิบนะเมื่อกี้อ่าตรงไปเลยออกสะพานนู้นเลยพี่ ข้างหน้าจะบีบเหลือเลนเดียว ส่วนมากก็จะมาเนี่ยอันจ้าเอกันตรงนี้แหละ <laughs> ทดสอบบนสะพานใหม่นะฮะนี่ ก็โอเค ที่เขาบอกว่าอ่าไม่โยนนะฮะ ลูกข้างหน้านี้ลูกใหญ่ที่สุดของคอสะพานเลยตรงนี้ ถ้าเป็นรถซิ่งนะต้องคานนะฮะตรงนี้ไม่งั้นคัสซีถูนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราตัวนี้ความเร็วนิดนึง นะโอ้โหนุ่มนวลเลยเป็นไงพี่
ดีมากครับ
ดีมากครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะครับอันนี้ไม่ได้เตรียมนะพาพี่เขาลองจริงเลยนะฮะ ตรงนี้มีให้เทสสามลูกเลยนะนี่นิ่มนวล เราตรงขึ้นไปเลยนะพี่ เจอกันจอดรถที่ร้านครับ
สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะฮะวันนี้ก็ขออนุญาตส่งงานนะครับ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ นะครับอ่าก็จากที่วันนี้มาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางของเราแล้วก็มีการไป test นะฮะวันนี้เราจะมาดูหน่อยว่าเราเปลี่ยน ทั้งล้อทั้งยางนะฮะเป็นลายไหนแล้วก็ step ไหนบ้างนะครับมีการโหลดไหมยกไหมเดี๋ยวเรามาดูเลยครับเนี่ยเริ่มจากด้านหน้านะฮะตอนนี้เป็น ฟอร์จูเนอร์ นะฮะ รถตัวสูงโหลดนะครับ หน้าหนึ่งนะครับหลังสองโดยใช้ล้อครับเป็นงานของ ดี ทู งานไทยครับ Made in Thailand นะครับชัดเจนตรงหลังก้านแล้วก็หน้าก้านตรงนี้เลยครับล้อเนี่ยรับประกันหนึ่งปีครับตกหลุมนุ่งแตกแหกใช้งานไม่ได้หนึ่งปีเคลมฟรีนะครับส่วนยางนะครับยางตัวนี้เป็นยางเลนโซ่ ดี วัน ลายไฟสวยด้วยนะครับยางก็มีประกันครับประกันให้หกเดือนครับบาดบวมแตกตามหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็คือหกเดือนเคลมให้ฟรีเลยครับที่ร้านนะก็ยางเป็นปียี่สิบสามครับใหม่ๆสดๆนี่เลยนะฮะส่วนล้อ สีดำตัดมากเลยสำหรับรถ Fortuner นะฮะนี่เป็นไงเอ่ยนะดำหยอดแดงแล้วก็มีชุดแต่งนะฮะเป็น งานไทเทนะฮะฝาครอบดุมไทเทน็อตไทเทจากทางร้านเราเลยนะฮะตอนนี้ก็ถ้าของแต่งถ้าเป็นสีทั่วไปเนี่ยฟรีนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นชุดไทเทเพิ่มส่วนต่างห้าร้อยนะเพิ่มส่วนต่างห้าร้อยบาทนะยางขนาด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับลายไฟสวยด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูด้านหน้าหน่อยอ่าเนี่ยด้านหน้า หน้าหลังเนี่ยเท่ากันเลยครับล้อกว้างเก้า ออฟเซ็ตศูนย์ครับเนี่ยด้านหน้าจะปิ่มๆออกมานิดนึงครับพี่เขาบอกว่ากำลังสวยเลยเจ้าของรถบอกสวยนะครับล้อเดิมมันหุบนะครับมองดูไม่มีมิตินะครับตอนนี้ไม่ล้นมาก ด้านหลังก็ล้อกว้างเก้าครับออฟเซ็ตศูนย์ครับดำเงาหยอดแดงงาน ดี ทู ยางเลนโซ่ ดี วัน ครับลายไฟ สองหกห้า ห้า สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับสี่เส้นเลยนะฮะก็ตัวเนี้ยยาง ดี วัน ตัวเนี้ย พิเศษนะครับสำหรับใครที่ชอบสลับยางบ่อยๆครับหน้าหลังซ้ายขวาสลับได้เลยเพราะว่าไม่มี inside ไม่มี outside นะสามารถสับไปทางซ้ายสับไปทางขวาหน้าหลังได้หมดเลยครับนะเพราะว่ายางตัวนี้สามารถกลับด้านได้ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะโอเคก็มาดูฝั่งนี้หน่อยเป็นไง อ่า ดูดูดูลงทรงโดยรอบหน่อยสิหน้าหนึ่งหลังสองนะฮะสวยงาม
สองนะฮะ อ่าหน้าหนึ่งหลังสองสวยงามมากนะฮะก็ บอกเลยครับชุดนี้จบนะครับล้อพร้อมยางที่สามหมื่นสองพันลดอีก สองพัน ครับส่วนชุดนี้ก็ชุดโหลดนะครับชุดโหลดก็อย่างที่ผมรีวิวไปครับชุดโหลดก็จบอยู่ที่ สามหมื่น บาทครับชุดนี้ล้อพร้อมยางก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่น ปลายๆครับถ้ามี turn วันนี้ลูกค้าจ่ายแค่ สามหมื่น กว่าบาทนะครับก็ได้เป็นชุดนี้นะครับมาเดิมทีมันเป็นขอบยี่สิบนะครับความกระด้างพูดถึงแน่นอนครับขอบยี่สิบนะยี่สิบไม่ต้องโหลดก็กระด้างนะครับขับเดิมๆยังกระด้างเลยแต่วันนี้โหลดหน้าหนึ่ง หลังสองนะครับโดยด้านหน้าใช้เปลี่ยนโช้คนะฮะหนึ่งคู่นะครับใช้ ด้านหลังนะฮะเป็น โช้คโปรเดอร์ครับ monotube ทั้งสี่ต้นนะฮะก็มีโช้คช่วย หลังนะครับหนึ่งคู่ด้านหลังก็โหลดโดยการเปลี่ยนสปริงนะครับเป็นของ Profender นะฮะเดี๋ยวเรามาดูหน่อยสินะฮะ Profender ทั้งระบบโช้คสี่ต้น Profender แล้วก็ สปริงโหลด Profender นะสีแดงจัดจ้านในย่านชลบุรีนะฮะนี่ Profender นะนี่ก็ขั้นตอนการประกอบก็อย่างที่รีวิวให้ดูครับไหนดูสปริงหน่อยสิสปริงนะฮะเวลาขึ้นห้อยขึ้นลิฟต์นะครับไม่ต้องกลัวว่าสปริงหลุดนะครับเพราะว่าสปริงของเราเนี่ยความสูงเท่ากันต่างกันแค่ค่า K ค่า K คืออะไรครับค่า K คือความแข็งนะฮะอย่าง standard เดิมที่มาโรงงานอ่ะ สปริงมันจะใหญ่นะครับความสูงก็สูงนะครับพอสปริงโหลดสปริงมันเล็กความสูงก็เท่ากับ standard โรงงานมาเลยครับไม่ต้องกลัวเพราะฉะนั้นแล้วขึ้นห้อยขึ้นลิฟต์นะครับเวลายกรถไม่ต้องกลัวหลุดนะฮะไม่เหมือนตัดนะครับถ้าตัดโอกาสหลุดมีแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูทรงหน่อยสิ เห็นไง ห้าหมื่นกว่าบาทชุดนี้ชุด happy นะฮะ happy นะฮะอ่าเป็นไงสวยไหมอ่าหน้าหนึ่ง หลังสองเวลาเลี้ยวไม่ติดนะอ่าเลี้ยวเลี้ยวแล้วไม่ติดนะฮะเลี้ยวแล้วไม่ติดก็วันนี้ชุดนี้ ห้าหมื่นกว่าบาทจบแน่นอนครับมาที่นี่แถมครบประหยัดงบจบหล่องบไม่บานปลาย by ก้องล้อซิ่งนะฮะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางจัดทรงใช้รถ พี พี วี อยู่ไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะแค่ Fortuner นะ Pajero นะฮะแล้วก็มี Ford Everest นะฮะหรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับเชฟโรเลตนะฮะเชฟรุ่นอื่นๆอ่าได้หมดเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือสายแต่งครอบครัวแบบนี้ก็ฝากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับแถมครบประหยัดงบจบหล่องบไม่บานปลาย by ก้องล้อซิ่งครับขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ